สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาพบผมอีกแล้ว MGBig คนเดิม และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Yokai Saga นั่นเองโอเคเนาะและสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดต patch ประจำวันที่ 17 มีนาคมนั่นเอง เราจะไปดูกันว่าอัปเดต patch ที่เข้ามาใหม่ทั้งหมดในวันนี้ มันจะมีอะไรมั่งและมีกิจกรรมอะไรมั่งโอเคเนาะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยอ่ะไปดูเรื่องแรกเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่อง รู้สึกจะเป็นระบบสร้างเนาะนี่ไง เรื่องแรกจะเป็นระบบสร้าง ผู้เล่นสามารถได้รับตัวละครตัวโปรดปรานผ่านระบบสร้างในระยะเวลากิจกรรมได้แล้วอ่ะเราไปดูหน้าตาของระบบสร้างกัน ระบบสร้างอยู่ที่ห้องทดลอง แล้วก็นี่ระบบสร้าง ซึ่งระบบสร้างก็จะเป็นระบบที่สามารถ fix ได้ว่าเฮ้ยเราอยากได้ตัวไหนตัวไหนตัวไหนเนาะก็เช่น สมมติเป็นตัวละคร สมมติเป็นอนุบิสเราก็ใส่วัตถุดิบที่มันกำหนดมาให้ตัวนี้อนุบิสกำหนดเป็นอะไรนะ เป็นซินิสต้า 6 ดาวกับหมอผีนกฮูก6ดาว แล้วก็ โอ้โห ตัวละครม่วงอีก6ดาวเลยเหรอ จะคุ้มไหมเนี่ย สมมติไม่มีตัวละครตามเงื่อนไขเลือกอัตโนมัติ โอเค เลือกอัตโนมัติมันก็จะเลือกสคิวบัสมาให้ โอ้โห เลือกสคิวบัสเลือกอะไรวะเนี่ย เอเลอุสแล็กนาแล้วก็โจ๊กเกอร์มาให้ อีก2ตัวก็ต้องไปทำเอา เพื่อที่ว่าจะเอา6ตัวนี้มาแลกเป็นอนุบิส คุ้มไม่คุ้มก็อยู่ที่ใจพวกคุณนั่นแหละว่าจะคุ้มไม่คุ้มเนอะแต่ตัวละครอื่นๆก็มีนะตัวละครอื่นๆก็มีจะเช่นพวกใบสุ่มตัวสุ่มตัวสุ่มตัวสุ่มเก้าเทพมังกรใช่ไอ้พวกนี้หมดเลยเหรอ เลือกอัตโนมัติโอ้ผมไม่มีสักตัวเลย6ดาวเฮ้ยผมมีเดสต้าอยู่แต่เดสต้าผมลงทีมอยู่เพราะฉะนั้นเอามาลงไม่ได้แต่ ใช้ปีกดำทามินใช้เดสต้าใช้โอ้อะไรพวกแม่ค้าจอย คุ้มไม่คุ้มลองถามใจเธอดูโอเคเนอะ อ่ะไปต่อไปต่อไปต่อ อ่ะ เรื่องที่2ก็จะเป็นกิจกรรมใหม่ก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับระบบการสร้างเนาะกิจกรรมนี้มีตั้งแต่วันที่ 17 มีนาไปจนถึงวันที่ก่อนอัปเดตวันที่ 24 มีนาคมนั่นเอง โดยที่ระบบการสร้างนั้นอยู่ที่แท็บ summon มีหลายแท็บนะมันจะมีแท็บ summon มีแท็บนี้ มันจะมีแท็บปึ๊บห้องทดลองระบบสร้างมันจะมีแท็บ ตั๋วสุ่มแท็บ summon ตัวละครแท็บอุปกรณ์แล้วก็แท็บวัตถุดิบนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวไปดูทีละแท็บกันก่อน โดยที่แท็บ summon นั้นมันก็จะมี9เทพมังกรไอเทมมันคือ9เทพมังกร3-6 ดาว นักรบเทพปีศาจ3-6 ดาวแล้วก็ใบสุ่มตัวละครระดับอัศวินอัศวินก็ตัวม่วงนั่นแหละ4-6 ดาว ใบสุ่มตัวละครระดับอัศวิน2-6 ดาวแล้วก็ใบสุ่มหินเลื่อนขั้น3-5 ดาวนั่นเอง อ่ะบางคนถามพี่9เทพมังกรนักรบปีศาจอะไรพวกนี้มันคืออะไรเหรอคืออย่างนี้อ่ะสำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่เนาะสำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่ผมพาไปดูก่อนปุ๊บเขาตัวละคร เข้าสมุดภาพ 9 เทพมังกร 9 เทพมังกรก็คือพวกนี้ทั้ง 9 ตัวเลยจะมีแม่ทัพเทพใบสุ่มนะ ใบสุ่ม 9 เทพมังกรก็จะมีสุ่มแม่ทัพเทพ สุ่มมยองอี้ ทองอี้ โซอี้ ซุซาคุ มังกรฟ้า มีเครามีจินแล้วก็มีเทโอนั่นเอง โอเคเนาะ ส่วนใบสุ่มนักรบเทพ ใบสุ่มนักรบเทพปีศาจก็จะมีบัฟโฟเมดมีเดดไนท์อนุบิสโฟมากิมลิปเปอร์ไวเวิร์นักรบเสือขาว มีมิโนทอร์และก็บัสเดดนั่นเอง โอเคเนาะ อ่ะ ไปเข้าเรื่องกันต่อ ชึบ นี่คือใบสุ่มมัง9เทพมังกร ก็จะใช้คีเบลอต6ดาว แม่ค้าจอย6ดาวแฟรงเกนสไตน์6ดาว กินนอน6ดาว ปีกทามิน6ดาว เดสต้า6ดาว และเงินอีก 300,000 ทองนั่นเอง ซึ่งไอตัวอื่นไม่ใช่ปัญหาหรอกปัญหาคือไอตัวเนี้ยปีกทมิน6ดาวกับเดสต้า6ดาว จะมีคนเอาไปผสมจริงๆเหรอ หรือถ้าคุณเหลือๆก็เอาไปผสมก็ได้นะ แต่ผมแบบไม่คุ้มว่าเอาเดสต้าไปผสม โอเคเนาะใครเหลือๆก็ลองเอาไปดูแล้วกัน อ่ะดูหน้านี้ผู้เล่นใหม่บางคนอาจจะคิดภาพตัวละครไม่ออก เดี๋ยวผมพาไปดูภาพจริงมันแล้วกัน โอเค นี่ใบสุ่มเก้าเทพมังกร มีแม่ค้าจอยแฟรงเกนสไตน์กินนอน อะไรนะปีกทมินเดสต้าแล้วก็กบแดง ไม่ใช่กบแดงเคเบลอส โอ้แม่งเห็นภาพหน้าตาคล้ายกบแดง กบแดงมีม่วงนี่เหรอ แล้วก็ใช้เงินในการสร้าง300,000ทองนั่นเอง โอเคเนาะ นี่คือใบสุ่มเก้าเทพมังกร ชึบ ต่อไปก็จะเป็นใบสุ่มนักรบเทพปีศาจ โอเคเนาะ ก็จะใช้เคทัวเพตเตอร์ แล้วก็นากานั่นเอง แล้วก็ใช้ตัวม่วงอีก3ตัว เงินอีก200,000ผมว่าไม่คุ้มว่ะ หรือใครว่าคุ้มก็ลองเอามาเสี่ยงดูแล้วกันเนาะ ตัวม่วง3ตัวไม่รู้จะเป็นตัวอะไร ลองเลือกอัตโนมัติดิ อ่ะ ตามนั้น โอเคเนาะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นตัวละครระดับอัศวิน ตัวม่วงนั่นเอง 4-6 ดาว ตัวม่วง 4-6 ดาวก็ใช้นากา 4 ดาว ใช้หมอผีนกฮูก 4 ดาว ใช้สาวจอนนี่เหล่าโซโฟ 4 ดาว ใช้เลโต้ 5 ดาว แล้วก็ใช้โอเกอร์ 6 ดาวนั่นเอง โอเคเนาะ แล้วใช้อัศวินระดับใดก็ได้ ที่เป็นตัวระดับอัศวินน่ะ โอเคเนาะ ระดับอัศวินก็ตัวฟ้านั่นแหละ 1 ตัว เราจะได้ใบสุ่มตัวละครระดับอัศวิน 4-6 ดาวมานั่นเอง เงินอีก 100,000 ลองเลือกอัตโนมัติดิ ปุ๊บ โอเค ผมได้ชุดนี้ ผมไม่มีนกฮูก ไม่มีนากา ไม่มีโอเกอร์นั่นเอง ผมมีนกฮูก 5 ดาวอะแต่มันเอามาใช้ไม่ได้ มันต้องการนกฮูก 4 ดาว และเมื่อคุณกดสร้างแล้วเว้ย มันจะสุ่มเลยนะ มันไม่ได้เป็นหนังสือ กดปุ๊บสุ่มปั๊บ โอเคเนาะ อ่ะ จัดไป แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นใบสุ่มตัวละครระดับอัศวิน2-6 ดาว ใบสุ่มม่วง2-6 นั่นเอง สุ่มม่วง2-6อ่ะ สุ่มม่วง2-6 เดี๋ยวออกก่อนออกก่อน เดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่าได้อะไรมั่ง จึ๊บจึ๊บสุ่มม่วง2-6 สุ่มม่วง2-6 ดาวก็ใช้เท่าพเนจร จอมเวทดำโซโคร5ดาว แล้วก็กบแดง6ดาวนั่นเอง เท่าพเนจร4ดาวนะ เมื่อกี้ลืมบอกดาวมัน แล้วก็เงินอีก100,000อ่ะ ผมลองเลือกอัตโนมัติดิ อู้ เหลือกบแดง6ดาว กบแดงเดี๋ยวค่อยไปทำแล้วกัน เดี๋ยวมาสุ่มให้ดู โอเคเนาะ ก็ ถือว่าเป็น ใบสุ่มตัวละครที่ผมคิดว่ามันน่าจะคุ้มที่สุดแล้วในการทำอะเนาะ อ่ะ ถัดไปก็จะเป็นหินเลื่อนขั้น 3-5 ดาว หินเลื่อนขั้น 3-5 ดาวก็จะใช้ตัวฟ้า 1 ตัวกับตัวเขียว 1 ตัวนั่นเอง แล้วก็สุ่มได้เลย โอเคเนาะ ชิป ต่อไปเลือกตัวละครใบเลือกตัวละครอนุบิสอนุบิสก็จะใช้หมอผีนกฮูก6ดาวเซเนต้า6ดาวแล้วก็ตัวม่วง6ดาวอีก4ตัวกับเงินอีก200,000ปุ๊บปุ๊บบัฟโฟเมตบัฟโฟเมตก็จะใช้นางนาคกับเฮ้ยตัวนี้อะไรวะ ตัวนี้ลืมตัวนี้ลืมตัวนี้อะไรอะอาหงอาหงใช่ไหมอาหง6ดาวอาหง6ดาวแล้วก็ตัวม่วงอีก4ตัวเงินอีก200,000เหมือนกันโอเคเนาะอ่ะ บัฟโฟเมตต่อไปเดดไนท์เดดไนท์เดดไนท์ก็ใช้แพตเตอร์6ดาวบอลล่า6ดาวแล้วก็ตัวม่วง6ดาวอีก4ตัวเงินอีก200,000เหมือนกันโอเคเนาะไปดูตัวถัดไปตัวถัดไปไวเวิร์น ไวเวิร์นก็ใช้นากานากา6ดาวนากา6ดาวแล้วก็โพคง6ดาวแล้วก็ตัวม่วง6ดาวอีก4ตัวเงิน200,000เช่นกันปึ๊บ มิโนทอมิโนทอมิโนทอก็จะใช้อารักเน่6ดาวสาวจอมงีบหลับโซโฟ6ดาวแล้วก็ตัวม่วง6ดาว4ตัวแล้วก็เงินอีก200,000เช่นกัน มิโนทอต่อไปกิมริปเปอร์กิมริปเปอร์ใช้นีออน6ดาวใช้กัปปะ6ดาวใช้ตัวม่วง ตัวม่วง6ดาว3ตัวตัวม่วง6ดาว4ตัวแล้วเงินอีก200,000เช่นกัน ผมพูดรัวไปหน่อยเริ่มจะพูดผิดแล้วเนี่ยต่อไปโฟมาโฟมาใช้กากอย6ดาวใช้เชฟเวลมา6ดาวแล้วก็ตัวม่วง6ดาว4ตัวเงิน200,000เช่นกัน ต่อไปบัตเดตบัตเดตก็ใช้เคทัว6ดาวแล้วก็มาริโอเนต6ดาวแล้วก็ตัวม่วง ตัวม่วง6ดาวอีก4ตัวเงินอีก200,000เช่นกันต่อไปนักรบเสือขาวนักรบเสือขาวจะเป็น นักอะไรนะนักเวทมนต์ดำใช่ไหมเวทมนต์ดำเซโครกับเลออน กับเลออนอะไรล่ะกับเลโต้เลโต้6ดาวแล้วก็ตัวม่วง6ดาว4ตัวเงินอีก200,000โอเคเนาะ ชิป อ้าวก็อยู่การสร้างเหมือนเดิมมาแหละ สร้างตัวละครแล้วต่อไปสร้างอุปกรณ์สร้างอุปกรณ์ระดับหายากอัศวินและก็โบราณนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเราไปดูระดับหายากก่อนระดับหายากก็ระดับฟ้าแหละโอเคเนาะระดับฟ้าก็จะใช้ตัวละครเขียว1ตัวแล้วก็ตัวละครฟ้า1ตัวกับตัวละครอะไรก็ได้อีก2ตัวโอเคเนาะ ก็ลองให้มันเลือกอัตโนมัติโอเคก็ประมาณนี้แหละ ตัวต่อไประดับอัศวินระดับอัศวินของม่วงของม่วงก็ใช้ตัวละครฟ้าระดับหายากกันแหละตัวละครหายาก3ตัวตัวละครฟ้า3ตัวแล้วก็ตัวละครเขียว1ตัวโอเคเนาะเลือกอัตโนมัติเงินอีก20,000นี่เมื่อกี้ลืมบอกเงิน ระดับแรกเงิน5,000เนาะจึ๊บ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 ต่อไประดับโบราณอุปกรณ์ระดับโบราณก็จะใช้ โอ้โหต้องใช้ตัวม่วงนี่เหรอใช้ตัวฟ้า4ตัวตัวหายาก4ตัวตัวเขียว1ตัวแล้วก็ตัวระดับอัศวินตัวม่วงนั่นแหละตัวม่วงอีก1ตัวแล้วก็เงินอีก100,000เลือกอัตโนมัติมึงเอาอนุบิสกูไปเลยเหรอ โอเค ต่อไปวัตถุดิบวัตถุดิบก็จะได้ วัตถุดิบก็จะมีผลึกแห่งมิติแก่นเวทมนต์วัตถุโบราณยุคก่อนแล้วก็วัตถุโบราณพิภพนั่นเองอ่ะไปดูผลึกแห่งมิติก่อนผลึกแห่งมิติผลึกมิติก็จะใช้ตัวละครระดับสูง3ตัวตัวเขียว3ตัวนั่นแหละชึบ แก่นเวทมนต์แก่นเวทมนต์ก็ใช้ตัวละครระดับสูง1ตัวแล้วก็ใช้ตัวละครระดับหายาก2ตัวเขียว1ฟ้า2วัตถุโบราณยุคก่อนวัตถุโบราณยุคก่อนก็ใช้ตัวละครระดับหายาก3ตัวก็ตัวฟ้า3ตัวแหละปุ๊บโอเคแล้วก็วัตถุโบราณพิภพวัตถุโบราณพิภพก็ใช้ตัวละครหายาก3ตัวตัวฟ้า3ตัวเช่นเดียวกัน ลืมบอกตังโอเคเนาะผลึกแห่งมิติ 25,000 แก่นเวทมนต์ 25,000 แล้วก็วัตถุโบราณกับวัตถุโบราณยุคก่อนกับพิภพใช้อย่างละ 50,000 โอเคเนาะ ข้ามไปข้ามมาเว้ย อ่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องถัดไปกันเรื่องถัดไปเรื่องถัดไปเรื่องถัดไปชึบ อ่ะแก่นเวทมนต์พูดแล้วอุปกรณ์พูดแล้วโอเค พูดถึงเรื่อง กิจกรรมสุ่มตัวละคร 3-6 ดาวสุ่ม 11 ครั้งเนาะก็จะรับไปเลยใบสุ่มวัตถุดิบ 3 ดาวใบสุ่มวัตถุดิบ 3 ดาวนั้นจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันใบสุ่มวัตถุดิบ 3 ดาวก็จะมีหมอผีนกฮูกซินเนต้ามาริโอเนตเคทั่วโพคงหมอดูหน้ากากบอลล่าเพตเตอร์ฮาคงแม่นาค แล้วก็จะมีโซโฟอารักเน่กัปปะเนออนโลโตโซโครนากามีโอเกอร์มีเท่าพเนจรปีศาจคางคกแดงแล้วก็เคเบอาระดับอัศวินก็จะมีเคเบลอสแมคคัสจอยแฟรงเกนสไตน์กินนอนปิกดำทามินแล้วก็เดสตานั่นเอง โอเคเนาะ นี่คือของแถมจากใบสุ่มตัวละคร 3-6 ดาวสุ่ม 11 ครั้งนั่นเอง โอเคกิจกรรมถัดมาก็จะเป็นโบนัสเมื่อซื้อผลึกดาวนั่นเองรับโบนัสพิเศษเมื่อซื้อผลึกดาวถึงจำนวนที่กำหนดเมื่อสะสมยอดถึง 11,000 ผลึกดาวก็รับไปเลยใบสุ่มวัตถุดิบใบสุ่มตัวละครระดับอัศวิน 2-6 ดาวแล้วก็พลังงานอีก 20 ชิ้น 33,000 ก็รับไปเลยใบสุ่มวัตถุดิบใบสุ่มตัวละครระดับอัศวิน 4-6 ดาวแล้วก็พลังงานอีก 50 ชิ้น 55,000 ผลึกดาวก็รับไปเลยใบสุ่มวัตถุดิบนักรบเทพปีศาจแล้วก็พลังงานอีก 100 ชิ้น 100,000 100,000 กับอีก 10,000 ผลึกดาวก็รับไปเลยใบสุ่มตัวละครไม่ใช่ดิใบสุ่มวัตถุดิบ9เทพมังกรแล้วก็บวกพลังงานอีก200 ชิ้นโอเคเนาะ อ่ะถัดมา ก็จะเป็นกิจกรรมช่วยเหลือการสร้างการพัฒนา ก็รายละเอียดก็คือเมื่อได้รับตัวละครระดับหายาก6ดาวก็รับไปเลย 50,000 เหรียญทองแล้วก็เมื่อได้รับตัวละครระดับอัศวิน6ดาวก็รับไปเลย 100,000 เหรียญทองนั่นเอง อ่ะมีหมายเหตุตัวแดงๆด้วยนับเฉพาะตัวละครที่ได้รับจากการสุ่มและการผสมเท่านั้นโอเคเนาะ จึ๊บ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  กิจกรรมถัดมาก็อัปเกรดตัวละครหายาก6ดาวก็รับไปเลยใบสุ่มอุปกรณ์ระดับโบราณแล้วก็กิจกรรมถัดมาส่งแต้มเกียรติยศให้ผู้เล่นสูญหายและรับไปเลย2ผลึกดาวโอเคตอนนี้ก็ขยายเวลาจากครั้งก่อนใช่ไหมถึง14ถึง17ตอนนี้ก็จะเป็นถึงวันที่24แล้วโอเคเนาะ จึ๊บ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  อ่ะ3แพ็กเกจใหม่แพ็กเกจใหม่ก็จะขายภายในวันที่17ถึงก่อนอัปเดต patch ในครั้งหน้าวันที่24นั่นเองก็แพ็กเกจใหม่ก็จะมีแพ็กเกจการสนับสนุนของจอยรายละเอียดแพ็กก็มีใบสุ่มตัวละครบวกพลังงาน100ชิ้นซื้อได้1ครั้งต่อ1 ID อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกิจกรรมกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ง่ายแพ็กเกจสนับสนุนของจอยก็จะเป็นใบสุ่มแบบ 50-50 เลยระหว่างอัศวินหายากไปจนระหว่างอัศวินหายากว่างั้นระดับระหว่างตัวละครหายาก ระดับหายาก ระหว่างตัวละครระดับหายากและก็ระดับอัศวินนั่นเองชืบขอชัดๆขอ reload หน้าชัดๆได้ไหมนี่ไงแล้วก็พลังงานอีก100ส่วนราคานั้นราคาตรงนี้มีบอกไหมเดี๋ยวผมดูก่อนราคาตรงนี้ไม่มีบอกเนาะราคาอยู่ตรงนี้ นี่ ราคาก็อยู่ที่แพ็กเกจนี้ราคาอยู่ที่300 บาทนั่นเองโอเคเนาะ ชึบ ชึบ อ่ะไปดูกิจกรรมถัดไป เรื่องถัดมาก็จะเป็นเรื่องขยายระยะเวลาการขายสินค้าจากเดิมมันจะหมดวันที่ 17 ใช่ไหมก็จะ ขยายไปจนถึงก่อนอัปเดตวันที่ 24 นั่นเองก็จะมีแพ็กเกจสายพลังเนาะจะมีแพ็กเกจกำลังแพ็กเกจว่องไวแล้วก็แพ็กเกจปัญญาไม่ จำกัดจำนวนครั้งในการซื้ออยู่ตรงนี้ชึบ ชึบ เข้าที่ร้านค้า นี่แพ็กเกจกำลังว่องไวแล้วก็ปัญญานั่นเอง900 บาททั้งนั้นเลยโอเคเนาะก็ได้ของตามนี้เลย ชึบ ชึบ แพ็กเกจ T Combo T Combo ก็ที่อัปเดตไปคราวก่อนเนาะใครที่ไม่ได้ติดตามคราวก่อนก็ไปดูจากคราวก่อนได้เลยเนาะแพ็กเกจ T Combo เป็นอันเดิมนั่นเอง ชึบอ่ะหมดแล้วหมดแล้ว และนี่ก็คืออัปเดตแพทและกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาทั้งหมดในวันนี้วันที่ 17 มีนาคมนั่นเองโอเคเนาะสำหรับถ้าผมพูดเรื่องใดตกหล่นไปต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับผม และก็สำหรับใครที่ต้องการให้ผมทำคลิปอะไรเป็นคลิปต่อไปนั้นก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยถ้าผมมีเวลาว่างผมทำให้แน่นอน 100% และสำหรับใครที่ไม่กด Subscribe ก็กดกันด้วยล่ะจะได้มีคลิปอะไรพวกนี้ให้ดูกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วแหละจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีบ๊ายบาย